ฟังเอาเด้อธรรมะนะ คำเว้าคำสอนไผก็ตาม แต่มันนำมาปฏิบัติสามารถเกิดประโยชน์ได้จริง นั่นก็ควรถือเอาได้กระทำตามได้ แต่ว่าบ่ได้ให้ไปยึดในตัวบุคคลเด้ ธรรมะคำพูดคำสอนใครก็ตาม ถ้า พิสูจน์แล้วปฏิบัติตามแล้วปล่อยวางได้จริง เออ นั่นคือธรรมะนั่นคือความจริง นั่นแหละจังว่าเฮาบ่ได้ให้มายึดมั่นถือมั่นในตัวบุคคล คือพระพุทธเจ้าเพิ่นถามพระอานนท์ว่าพระอานนท์มีความเชื่อมีความศรัทธา ในตัวของพระพุทธองค์หรือ เชื่อศรัทธาโดยหลักธรรมคือโดยหลักความจริงนั่นแหละ พระอานนท์ก็บอกว่าโดยหลักความจริง นั่นแหละ คำว่าโดยหลักความจริงว่า เหตุเหตุใดจึงว่าโดยหลักความจริง สัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง คือเห็นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเห็นว่า ทุกชีวิตสรรพสัตว์เกิดมาแล้วที่จะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่มีนี่ก็เรียกว่าเห็นตามความเป็นจริง เออมันก็โล่งใจ นะ แต่จังว่าถ้าเขามีความเห็นตามความจริงแล้วแต่ว่าคำพูดคำสอนใครก็ตาม ถ้าเป็นจริง ก็สามารถปฏิบัติตามเดินตามได้พิสูจน์ได้โดยตนเอง คำพูดนั้นไม่มีเสื่อมเพราะธรรมคือสิ่งที่ไม่ตาย เออบ่ตายบ่เสื่อมบ่สลายบ่เป็นอย่างอื่นบ่เป็นอนิจจังบ่เป็นทุกข์บ่เป็นอนัตตาแต่ว่ามันเป็นของมันเช่นนั้น นะผู้ใดก็ตามที่คิดดี พูดดีทำดีตามความเป็นจริงแล้วนะ ก็ย่อมได้รับความจริงแบบนั้น จึงเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ แต่สัมมาสังกัปโปเนี่ยดำริ ตามความเป็นจริงที่ปฏิบัติได้จริงเห็นได้จริงจับต้องได้จริง สัมมาวาจาก็พูดแต่ความจริงสัมมากัมมันโตกระทำสิ่งใดก็ตามทำตามความเป็นจริง สัมมาอาชีโว ประกอบอาชีพสุจริตที่ไม่ผิดต่อ หลักธรรมหลักวินัยที่ไม่เป็นเครื่องรั้ง หนทางแห่งพระนิพพาน คือความปล่อยวาง นะ สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมความเพียรชอบประกอบตามความเป็นจริง สัมมาสตินี่ตัวนี้สำคัญเป็นปัญญาก็ว่า ระลึกนึกถึงตามเหตุปัจจัยของมันตามเหตุตามผลตามความจริง อันนี้จริงอันนี้บ่จริงอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้สัมมาสติ เพิ่นเรียกว่าสตินี่สำคัญยิ่งนัก ถ้าเฮามีความเป็นจริงเห็นตามความจริงแล้วสัมมาสมาธิ จิตตั้งมั่นอยู่ในความจริง จิตตั้งมั่นอยู่ในธรรมบ่อ่อนแอบ่หวั่นไหวบ่มีความสงสัยใดๆอีก อย่างเช่นว่าเฮาบ่สงสัยเลยได้ว่าสัตว์ทั้งหลายนี่ที่เกิดขึ้นมาแล้วนี่ที่จะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่มีเลยนี่บ่สงสัยเลยนี่นี่คือหลักเอาไปเทียบซื่อๆดอกอันนี้จะบอกว่าเพิ่นบ่ให้เข้าไปยึดในตัวบุคคลแต่ให้ยึดในหลักแห่งความจริงเออยึดนี่ก็บ่แม่นยึดแต่ว่ากระทำตามเพียงแต่ว่าเป็นคำพูดคำสอนถึงว่าคำพูดคำสอนใครก็ตามถ้าปฏิบัติตามแล้วทำตามแล้วพิสูจน์ได้แล้วเป็นจริงก็ไม่ควรที่จะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าคำพูดของคนนั้นคำพูดของคนนี้เพราะว่ามันเป็นธรรมเหมือนกันนั่นแหละถ้ามันปล่อยวางได้ก็ควรกระทำเลยตามเลยไม่จำเป็นต้องไปเน้นว่าอันนี้ไม่ใช่คำพุทธเจ้าอันนี้เป็นคำคนผู้อื่นอันนี้เป็นคำปุถุชนบ่เกี่ยวถ้ามันทำได้ปล่อยวางได้นั่นคือธรรมเหมือนกันจึงว่าแต่ละคนส่วนมากสิไปยึดในตัวบุคคลนะพวกเจ้าไปหาฝากชีวิตไว้กับตัวบุคคลจังใดตัวฝากไว้กับหลักธรรมตัวหลักความจริงหลักมรรคมีองค์แปดนี่แหละนี่แหละจึงว่าเดินตามนี้เพราะว่าตัวบุคคลนั้นไม่อาจสามารถทำให้ใครพ้นทุกข์ได้ตัวเราต้องเดินตามทางของเฮาเองต้องทำตามที่เฮาเข้าไปเห็นได้เองพิสูจน์ได้เองพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่สามารถที่สิเฮ็ดให้เฮาพ้นทุกข์ได้เออเพิ่นเพียงแต่ว่านำหลักความจริงออกมาแสดงแล้วให้พวกเฮานั้นลงมือกระทำเองนั่นแหละจึงจะสำเร็จได้ปัญญาเพิ่นก็บ่เอาให้เฮาได้ต้องอาศัยความเพียรความพยายามและประสบการณ์ตัวเองกรรมคือการกระทำของหมู่สัตว์ทั้งหลายเพิ่นก็บ่อาจสามารถแก้ได้พวกเฮาต้องแก้ด้วยตนเองในปัจจุบันนั่นแหละถึงว่าคนส่วนมากที่ไปโวยวายฟูมฟายหรือสิไปกล่าวตู่ใส่โทษใส่ร้ายกับหมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายที่เขาเจ้าจักผิดจริงบ่ผิดจริงนะจักจริงหรือบ่จริงแต่คนเฮานี่อาศัยเหตุผลตรรกะก็คือเอาความเห็นของเจ้าของไปตัดสินเขาเจ้าว่าเขาเจ้าผิดเลยเออแล้วก็ใส่ร้ายใส่ไฟกล่าวตู่เข้าไปเลยได้บาดหนักไปก็เก่าอีกทั้งๆที่ตัวตัวเองก็บ่เคยเห็นคนผู้นั้นนั่นแหละอันนี้เป็นความรู้ที่ไม่จริงหมายถึงว่าคนที่แค่เบิ่งข่าวคนที่แค่เบิ่งนั่นนี่แล้วก็ไปกล่าวตู่ใส่ร้ายหมู่สงฆ์ทั้งหลายที่มีข่าวว่าเพิ่นเป็นผิดแบบนั้นผิดแบบนี้ เออนั่นมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล มันบ่แม่นเรื่องเรื่องส่วนรวม เออบ่แม่นเรื่องคำว่าพระต้องอย่างนั้นพระต้องอย่างนี้เด้ เออนั่นเป็นเรื่องบุคคล สิเอามาเว้ารวมๆบ่ได้นั่นแหละจึงบอกว่าให้ให้ใช้ เหตุผลต่างๆหลักการต่างๆเข้ามาเทียบ เออคนผู้หนึ่งคนผู้หนึ่งเฮ็ดผิดแล้วสิให้ผู้อื่นผิดไปตามทั้งเบิดมันก็แบบเป็นไปบ่ได้ นั่นแหละคือเฮาเบิ่งข่าวอันนี้เอามาเทียบเรื่องการการข่าวต่างๆที่เฮา รับรู้มา ว่ามีภิกษุสงฆ์ในประเทศไทยนี่ สามแสน คน สามแสน องค์แต่คนเฮ็ดผิดอยู่สิบคนผิดเบิดทั้ง สามแสน นั่นบ่ นั่นแหละจึงว่าคนส่วนมากมันไปฝากไว้ เอ่อกับ บุคคล บ่ได้ฝากไว้กับตัวเองเลย โดยตัวเองนั่นแหละพิสูจน์เองโดยหลักธรรมนะ นั่นแหละมรรคมีองค์แปดพี่หม่องเฮาสามารถพิสูจน์ได้แล้วก็บ่เป็นของไผบุคคลเหล่านั้นที่เขาเจ้าเฮ็ดผิดหรือบ่ผิดก็ช่างแต่ว่าเฮาได้รับกระแสข่าวมาแล้วว่าผิด เออแล้วตัวเองก็สิไปยึดเอาได้ว่าผิดอีกใส่โทษหลายกว่าเก่าอีก นั่นแหละ ว่าให้พวกเฮานำหลักธรรมเข้าไปเทียบเอา คนผู้นั้นผิด เฮาก็พลอยผิดไปนำเด้เพราะว่าเฮาไปกล่าวตู่ใส่โทษเข้าไปอีกหนักกว่าเก่า จึงว่าแต่ละคนให้ใส่ดุลพินิจ ตามความเป็นจริง เรื่องศรัทธาเนี่ยเป็นเรื่องส่วนบุคคลเด้ เรื่องความเชื่อเรื่องความคิดเป็นเรื่องส่วนบุคคลเออแต่นั้นให้เฮาเลือกเฟ้น เลือกเฟ้นค้นหาธรรม ค้นหาความจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจของเจ้าของเองพิสูจน์ได้จับ ต้องได้ เออเป็นรูปธรรมได้นะ จังว่าให้พวกเฮา จะเป็นไปตามกระแสข่าวส่วนหมู่ ภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ที่เฮาปฏิบัติแล้วก็ทำตามพระวินัยแล้วบ่ต้องวัดหวาดหวั่นคลานคราม บ่ต้องหวั่นเกรงใดๆทั้งสิ้นว่าสิมีความผิด เพราะพระวินัยของพุทธเจ้าเฮาเนี่ยแน่นหนามั่นคง เออรอบคอบบ่มีหม่องฟิวก็แล้วกันแต่คนผู้นั้นสิปฏิบัติตามได้หรือบ่ได้ก็ต่างหาก แต่ว่าถ้าเฮายังเดินอยู่ในมรรคมีองค์แปดถ้าเฮายัง เพียรพยายามเฝ้าดูความคิดตัวเองดูกายดูวาจาของตัวเองอยู่ มันบ่หนีไปไหน แต่เฮาก็บ่ได้หวั่นไหวเลยกับข่าวกระแสต่างๆเพราะเฮามั่นใจในหลักธรรมของเฮาเฮามั่นใจในพระวินัยเฮาเดินตามพระวินัยของพุทธเจ้า เออเฮาบ่เฮ็ดตามที่ทางโลกเขาบัญญัติขึ้นมาเด้ ของพุทธเจ้านี่สองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่บ่แม่นแค่นั้นเด้ เออแพ่งแอกแพ่งออกแยกย่อยออกโอ้ยเป็นพันๆ นั่นแหละเป็นพันๆว่า คนธรรมดานี่สิมาปกครองสงฆ์ปกครองบ่ได้ เออเขาก็เฮ็ดไปตามความเห็นของเขาเองซึ่งเขาบ่ทันได้ปล่อยวางแม้กระทั่งความเห็น ความเห็นว่าผิดความเห็นว่าถูก ความเห็นว่าควรจะอย่างนั้นควรจะอย่างนี้ เฮาบ่เอาตาม เพราะว่าเฮาปฏิบัติตามพระวินัย ขอแยกย่อยอีกเป็นพันๆ นั่นแหละที่นับได้นะที่ขีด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 เอาไว้ตลอดนั่นน่ะ สามพัน สองร้อยห้าสิบ ข้อ มันบ่ได้น้อยเด้ นั่นก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอเนี่ย เออนั่นก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธออ่านไปตัวใดตัวใดเพิ่นเทียบเพิ่นเปรียบไว้อุปมาอุปไมยไว้ให้พวกเฮาเฮ็ดตาม นั่นแหละมาขีดเบื้องนั่นก็เป็นศีลอย่างหนึ่งของเธอนี่จุดไว้จุดไว้จุดไว้ นั่นแหละ แต่ว่าบวกละโหมันบ่ธรรมดา ซึ่งคนธรรมดาโดยชาวบ้าน สิจบด็อกเตอร์จบหยังก็ช่างเถอะ บ่ได้มาคลุกคลีกับเฮาบ่ได้มาคลุกคลีกับพระวินัย บ่ได้มาอ่านบ่ได้มาศึกษาบ่ได้มาน้อมจิตกระทำตามคือเฮา เขาก็ไปตามเขาฉะนั้นเฮาจึง ปฏิบัติตรงถูกต้องดีแล้วโดยพระวินัยตามวินัยแล้วบ่ต้องหวั่นไหว ธรรมะคือความจริงอันเหนือปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดปาฏิหาริย์ ปกป้องเฮาเองดอก นั่นแหละจึงว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติตามความจริงที่บุคคลผู้นั้นประพฤติอยู่ จักรักษาบุคคลผู้นั้นเองเหนือปาฏิหาริย์ใดๆเอง ขอให้เฮามั่นใจในหลักที่พวกเฮากระทำอยู่ เออมีการ ทำสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์หรือ สัจชายะระลึกนึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าพิจารณาและใคร่ครวญหมุนเวียนอยู่แต่ในจิตเจ้าของเองนี่ นะจังว่าหมู่พระภิกษุสงฆ์เฮาให้ มั่นคงอยู่ในตัวนี้ ในหลักการปฏิบัติของเฮาเองอานาปานสตินะที่พระพุทธเจ้ายืนยันรับรองเอาไว้ ที่เพิ่นบ่รับรองตัวอื่นใดเท่ากับอานาปานสติดอก เฮาจึงอยู่นี่คือหลักปฏิบัติของเฮาเป็นเครื่องอยู่ เป็นเครื่องอยู่ของชีวิตจิตใจเฮา เอานำมันอยู่นี่ เออต้องไปหวั่นไหวว่าไผสิมาทำลายทำลายเฮาได้ องค์ฌานองค์สมาบัติ หรือหลายๆอย่าง เอ่อที่ปกป้องคุ้มครองเฮาเองจึงขึ้นชื่อว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติตาม ธรรม ความจริง ที่ท่านทั้งหลายนี่ประพฤติดีอยู่แล้วถูกต้องแล้วตามความเป็นจริงแล้วความจริงนั่นแหละ จักปกปักรักษาพวกท่านเองโดยที่พวกเขา บ่ได้หวั่นไหว โดยแม้กระทั่งว่าบ่ได้หวังว่าสิ่งทั้งหลายจะมาปกป้องคุ้มครองเราได้แต่เหนือนั้นขึ้นไปอีก มีนะ จังว่าหมู่ภิกษุสงฆ์พวกเฮาบ่ต้องไปหวั่นไหวว่าไผสิมาเฮ็ดอิหยังเฮาได้ เฮามีหน้าที่ดูจิตตัวเองดูใจตัวเอง เออบ่ให้มันออกนอกบ่ให้มันออกนอกกาย บ่ให้มันไปหวั่นไหวกับเรื่องของโลกนะ คนทั้งหลายเหล่านั้นน่ะ บ่ได้แม่นคนที่มีการศึกษาสูงสุดดอกเพราะว่า สูงสุดของการศึกษาคือการศึกษาตนเอง วิทยาศาสตร์สุดของวิทยาศาสตร์แล้วก็เจอพุทธศาสตร์อยู่ทั้งนั้นแหละ พุทธศาสตร์น่ะ เออนี่คือ หนทางแห่งผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตามความเป็นจริงและปล่อยวางจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ในโลกในจักรวาลนี้ และวิทยาศาสตร์มันก็บ่อาจสามารถที่จะหาเครื่องมาป้องกันคนบ่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายได้ดอก เออ นิติศาสตร์ กฎหมายก็บ่อาจสามารถมาออกกฎหมายห้ามแก่ห้ามเจ็บห้ามตายได้หรอก เออ นั่นแหละเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆเออก็บ่อาจสามารถ ที่จะอำนวยความสะดวก ให้ไม่แก่ให้ไม่เจ็บให้ไม่ตายบ่ได้ดอก นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายก็บ่อาจสามารถสิมา สร้างเครื่อง ห้ามแก่ห้ามเจ็บห้ามตายได้บ่มี นั่นแหละ สุดท้ายก็ตายทั้งเบิด ถึงบอกว่าคำพูดนี้จะเป็นของใครก็ช่างเด้อสัตว์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาแล้ว ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ที่จะไม่แก่ ไม่เจ็บไม่ปวด ไม่ป่วย ไม่พลาดพลาดจากสิ่งที่รักและสุดท้ายไม่ตายเป็นไม่มีนี่ จังใดพวกเขาก็ต้องตายเบิดอยู่แล้วนะ แม้นวัตถุสิ่งของ บ่ว่าจะเกิดการสร้างขึ้นโดยน้ำมือมนุษย์ หรือน้ำมืออมนุษย์ก็ช่าง ที่จะไม่เสื่อมสลายทำลายแตกดับ เป็นไม่มีเหมือนกัน นั่นแหละจึงบอกว่าโลกนี้เป็นสุญญตา บ่มีอย่างจีรังยั่งยืนที่เฮาควรกับไปถือเอาได้ แต่ว่าคำพูดของใครก็ช่างถ้ามันทำให้ปล่อยวางได้ เออ นั่นแหละ ก็ควรปล่อยวางไปเสียโดยไม่ต้องไปหา ว่าบุคคลผู้นั้นพูดบุคคลผู้นี้พูดเพราะนั่นคือธรรมอันเดียวกันคือความจริงอันเดียวกัน นั่นแหละจึงบอกว่าแต่ละคนแต่ละคนเด้ออย่ามายึดมั่นถือมั่นในตัวบุคคล จะไปฝากความหวังไว้กับว่าคนผู้นั้นคนผู้นี้เด้พวกเจ้าจักจักผิดหวังแน่นอนเพราะพวกเจ้าไม่พึ่งตนเอง ไม่พึ่งตนเองตามความเป็นจริงคือไม่พึ่งตนไม่พึ่งธรรม แต่เฮาพึ่งตนพึ่งธรรมแล้วนั่นแหละหนทางแห่งความหลุดพ้นจักมีกับพวกท่านเอง จึงว่าให้แต่ละคนเลือกเฟ้นเอาเด้อ ตอนเฮามีชีวิตอยู่นี่เฮาสามารถเลือกได้เลือกที่จะกระทำได้พูดได้ คิดได้ตามหาแสวงหาได้แต่ว่าหลังจากเสียชีวิตไปแล้วถ้าเฮายังบ่ปล่อยวาง มันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด และทำอันใดก็ช่างที่ทำให้ไม่เกิดและคำพูดของใครก็ช่าง ที่ทำให้ไม่เกิดมาทุกข์มาแก่มาเจ็บมาตายอีกทำอันนั้นน่ะควรทำตาม นั่นแหละเหมือนกัน กับที่ พุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าธนูอาบยาพิษเมื่อปักลงที่ขาของเธอนั้น เออจะป่วยการไปใหญ่เล่าที่เธอจะไปตามหาว่าใครเป็นคนยิง ใช้ธนูชนิดไหนยิงใช้น้ำยาอาบยาพิษชนิดไหน เออควรที่จะถอนลูกศรนั้นออกเสีย จะไปถามหาผู้ยิ่งเห็ดหยัง ผู้ยิ่งธนูใส่เห็ดหยัง หรือไฟที่ไหม้อยู่บนหัวกับระหว่างรู้อริยสัจสี่ เอ่อ หมายถึงว่ากับระหว่างการหยุดคิดปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้และอยากเป็น กับการดับไฟเนี่ยเธอจะทำอะไรก่อน ปุถุชนก็ว่าดับไฟเพิ่งหัวก่อนเพราะไฟมันไหม้มันร้อน แต่ว่าผู้เพิ่นเข้าถึงความจริงแล้วควรรู้อริยสัจก่อนควรปล่อยวางเลย คือไม่มีเหตุผลย่อมเกิดขึ้นไม่ได้หยุดเหตุก็ไร้ผลคือหยุดคิดปรุงแต่ง เหมือนกันกับการหยุดคิดปรุงแต่งเรื่องว่า ไผเป็นผู้ยิงธนู ธนูนี่ทำด้วย อาบด้วยยาพิษอะไรธนูนี่ทำด้วยไม้อะไร แล้วเขายิงเราทำไมเนี่ย ควรถอนลูกศรนั้นออกเสีย หยุดกึกเลยเหมือนกันกับไฟไหม้ เออ นั่นแหละ จึงว่าธรรมของไผก็ตามความจริงของไผก็ตามที่บอกมาปล่อยวางได้ ก็คือปล่อยวาง เอาละพอ